กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Master Slayer กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนนะครับการเล่นเริ่มต้นนะครับของทางเซิร์ฟเวอร์ GTMO นะครับก็เป็นเซิร์ฟเถื่อนแหละนะครับ ก็เบื่อเซิร์ฟแท้ก็มาเซิร์ฟเถื่อนบ้างนะครับ แต่ว่าในคลิปพวกนี้นะครับพี่จะไม่สอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับแต่พี่จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แทนนะครับ ก็เริ่มต้นมานะครับ หลังจากเราสร้างตัวมานะครับ ตัวเนี่ยพี่สร้างไว้เมื่อตะกี้นะครับ แต่ลืมกดอัดนะครับ ก็เลยต้องมา เริ่มใหม่นะครับ โอเคมาดูกันนะครับ สร้างตัวของเซิร์ฟเวอร์นี้เราได้อะไรบ้างนะครับ1นะครับ เราได้ฉายา GM Support นะครับ อันนี้เป็นฉายาเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์หรือมีอะไรมากมายนะครับ โอเค อะไรอีก เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งของแป๊บนึงนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมครับ เหมือนแบบสไตล์เซิร์ฟเถื่อนทั่วไปนะครับโอเมกามอนเบต้ากับอัลฟามาให้ ตัวนี้สามารถนำไปแลกเป็นสวอตดีได้ ถ้าใครอยากทำนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับ เซตฮาโลวีนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อ หัว มือ รองเท้า ใช่รองเท้าด้วย กางเกงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ออร่านะครับ แล้วก็อันนี้คือกล่อง GM สูตรนะครับ ก็คือชุด G นั่นแหละนะครับ ชุด G ของที่นี่บวกอะไรบ้างนะครับ ก็จะบวกค่าสนิท 60% นะครับ บวก speed 100 บวกพลังโจมตี 15,000 นะครับ ตอนนี้น้องลาลามอนตีแค่ 96 ครับผม พอใส่ GM เข้าไป ปึ๊บ งงดิ งงดิ ทำไมไม่เป็น 15,000 ครับพี่แบบที่ เอ้ย ทำไมไม่เป็น เท่าไหร่นะ ที่พี่บอกเมื่อตะกี้นะครับ หลายๆคนอาจจะงงนะครับ นี่เห็นไหม พี่ทำไม AT ผมไม่ได้ 15,000 <coughs> ตรงนี้ครับ ที่ทำให้ยังไม่ได้ 15,000 นะครับ ตอนนี้ AT Tamer อยู่ที่ 15,000 กับ 10 นะครับ แต่แชร์ไปหาดิจิมอนได้แค่ 9,700 นะครับ เนื่องจากค่าสนิทมันยังไม่เต็มนะครับ โอเค เราก็เปิดเซตพวกนี้ใส่มาเลยครับ จะได้ไม่รกช่องเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้แจก seed มานะครับ แต่ทำค่อนข้างยากเลย ตัวหลักพี่ก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีชุดเหลือง ชุดบอลเหลืองน้องใหม่นะครับ ไม่ใช้ก็โยนทิ้งไปได้นะครับโจเกสชิปอาจจะต้องใช้นะครับ ออร่าก็เก็บไว้นะครับ แต่เรามีดีกว่านี้ เดี๋ยวจะสอนอีกที โอเคครับ อันดับแรกครับ หลังจากเราใส่ชุด GM ใส่ชุดเซตแล้วเรียบร้อยนะครับ พลังโจมตีก็จะขึ้นมาประมาณ 14,000 95% ละ โอเคนะครับ เราก็รับ quest เลยนะครับ เสร็จแล้วก็หวดเลย เปียงนะครับ ส่ง quest ตามมาตรฐานเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ seal card จะ drop 100% เต็มนะ โอเค วิ่งเลยนะครับ ถึงตรงนี้กด ESC 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย ปัญหาของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือนะครับจะติดตรงเนี้ยนะครับมันวาร์ปไม่ได้นะครับให้เราถอยหลังออกมาก่อนครับ นับตัวเลข 1001 1002 1003 1004 1005 นะครับแล้วกดเข้าไปใหม่ครับ ถ้ายังไม่ได้อีกก็ออกมาครับแล้วก็นับ 1001 1002 1003 1004 1005 แล้วกดเข้าไปใหม่อีกครั้งครับ แค่นี้เองนะครับนับว่า ด้วยความที่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้คนมาเล่นเยอะนะครับมันก็เลยจะ ประมาณนี้นะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็รับ quest แล้วก็ ทำ quest สีม่วงนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะพี่จะทำเฉพาะ quest สีม่วงนะครับ ไม่ม่วงเราจะไม่ทำนะครับและดูว่าเราจะผ่านได้ไหมนะครับ โอเคเราก็รับ quest เลยนะครับพี่จะทำเฉพาะสีม่วงนะครับจะเว้นสีเขียวทั้งหมดไว้นะครับ โอเค ก็ใส่ไปเลยครับมันให้อะไรมาก็ใส่ไป นะครับอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็วิ่งไปนู่นเลย อันนี้คือที่เขายืนรอนะครับเดี๋ยวมันจะมีกล่องเกิดนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะซึ่งกล่องนะครับมันมีโอกาสได้ฉายา GM Support X นะครับ GM Support X ได้อะไรนะครับ กดตรงนี้ใช่ไหม ใช่นี่นะครับ มันจะมีนะครับ อันนี้คือฉายาที่ต้องเติมเงินนะครับ ที่มันจะมีอยู่นะครับฉายา GM Support X เดี๋ยวพี่หาก่อนนะ Quest Event นี่ครับ GM Support X นะครับได้พลังโจมตี 1,000 HP ให้ Digimon 10,000 นะครับ สุ่มได้จาก กล่องพวกนี้ครับเรามาตีกล่องพวกนี้ มันจะ drop กล่อง A นะครับ ชึบ เมื่อเปิดกล่อง A นะครับเราจะได้กล่อง สุ่มฉายานะครับก็จะได้ของเยอะแยะมากมายเห็นไหมเราได้กล่องสุ่มฉายา1กล่องนะครับ กล่องเนี้ยมันจะมีโอกาสเปิดได้ชุด GM ด้วยนะครับแต่สำหรับพี่คงจะยังไม่เปิดเนาะ <laughs> หรือเปิดเลยเปิดเถอะนะครับมันจะออกชุด GM ด้วยนะครับส่วนมากจะออกกล้วยนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ Backup ระดับ 5 เก็บไว้ Evo ต้องใช้เก็บไว้ครับ Open Seal อาจต้องใช้เก็บไว้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับถ้าใครจะใช้ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวพี่ ไม่ใช้นะครับเดี๋ยวทิ้งหมดเลยนะครับพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ พรีเมียมนะครับก็ใช้ไปเลยนะครับอยู่ได้ยาวๆ1เดือน นะครับ EXP นะครับก็อาจจะต้องใช้นะครับอันไหนที่ไม่ใช้ก็โยนทิ้งไปนะครับลกช่อง โอเคกล้วยนี่เอาไว้เติมเลือดได้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคเรามาทำ quest ต่อนะครับออกนอกเรื่องมาเยอะละ นะครับเราก็ตีเลยนะครับสังเกตเซิร์ฟเวอร์นี้คูณ 60,000 นะครับและถ้าเกิดเรากดคูณ คูณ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 พันปีกะ จะเป็นไงวะ คูณแม่งเข้าไป seal card นะครับโอกาส drop 100% นะครับไม่ต้อง เครียดว่าจะ drop seal ลำบากนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ drop seal ง่ายโคตรๆนะครับ โอเคนะครับเราก็หวดไปเลยนะครับหา ข้อมูลของอะไรนะมังกรเหรอถ้าเป็นเซิร์ฟไทยใช่ไหม โอเคครบแล้วนะครับเรากลับไปส่ง quest ได้เลย ทีนี้ทุกคนรู้นะครับว่าการหากล่องนะครับหายังไงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะหา GM Support นะครับให้เจ้าตัวนี้นะครับเป็น Support X นะ โอเคนะครับ รับ quest ที่ Digivice นะครับเราจะทำแต่ quest สีม่วงเท่านั้นนะครับบอกแล้วนะ เรามาดูกันว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ โอเค quest บอกว่าจัดการโดริโมเกมอนนะอย่างที่เข้าใจนะครับ มันต้อง วิ่งทะลุขึ้นไปตรงนู้นน่ะ บนนู้นน่ะเห็นปะ น่าจะจำกันได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่ง quest ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทำ quest อันนั้นที่หลัง นะครับเราจะทำเฉพาะ quest สีม่วงนะครับบอกแล้วถ้าไม่ม่วงเราจะไม่แตะเลย โอเค quest จะบอกว่าคูเนมอนกับฟรายมอน เหตุผลที่พี่ใช้ลารามอนนะครับก็เพราะว่า ตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักนะครับตัวนี้เป็นตัวฟาร์มนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือพี่ชอบ ลารามอนเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับก็เลย ขอใช้น้องละกันนะครับและอย่างคือน้องฟาร์มกล่องดีมากนะครับสำหรับใครที่ อยากจะหากล่องฉายานะครับน้องจะเป็นตัวที่ฟาร์มกล่องได้ดีมากครับเพราะน้องตีไกลนะครับ น้องตีค่อนข้างไกลนะครับ มันก็เลยจะเป็นการฟาร์มกล่องที่ดีนั่นเอง <laughs> พี่ก็เลยเลือกน้องมานะครับเพราะเดี๋ยวต้องหาฉายา X ให้ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค เราก็ทำการสแกนครับใครที่ได้มา ชึบเรียบร้อยส่ง quest ครับ เราจะทำเฉพาะ quest สีม่วงก่อนนะครับดูว่าจะผ่านไม่ผ่าน ป่ะโอเคเราไปเก็บโดริกันนะครับก็วิ่งทะลุตรงนี้ออกไปเลย นะครับโดริก็อยู่ตรงนี้นะครับเราก็หวดมาเลยครับ เฮ้ยกล่องตัวนี้ไม่มีคนฟาร์มเป็นไปได้อย่างไร โอเคหวดเลยนะครับ บอกแล้วนะครับ seal card drop 100% นะครับ เมื่อก่อนมันจะ ไข่ drop มันจะ drop 100% ด้วยนะครับแต่ ตอนนี้มันไม่ร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้พายุหิมะนะครับเราไม่ไป ดู quest ที่เหลือบ้างนะครับเอริเกมอนนะครับ แล้วก็แบ็กการูลูมอนนะครับเราก็กลับไปตีไอ้เจ้าพวกนี้เลย ถามว่าแบ็กการูลูมอนอยู่ไหนนะครับแบ็กการูลูมอนอยู่แยกนี้ครับ นี่วิ่งทะลุลงไปเลย เห็นไหมนะครับจะเจอแบ็กการูลูมอนตรงนี้เราก็หวดเลยครับ กี่ตัว2ตัวนะครับแล้วก็วิ่ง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 มาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอเอเรกิมอนตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตัวธรรมดานะ หวดไปเลย2ตัว ไปยังเข้าไปนะครับงานง่ายนะครับ easy easy นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอตรงนี้ต่อ นะฮะเราก็หวดเลยครับผมอีก2ตัวนั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับเราก็ส่ง quest ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราไปหาคุณลุงเกนไนคุณลุงดิจิไว้นะครับ รับ quest ครับ เขาจะบอกให้เราไปตีฟูจินะครับตัวธรรมดากับตัวหัวหน้านะครับก็วิ่งไปที่เมื่อกี้ที่เราไปตีโดริเลย นะครับลุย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  นะครับแล้วก็ออกแยกนี้ครับ นี่ ฟูจิอยู่ตรงนี้นะครับถามว่าเอานี่พี่ตัวธรรมดานี่นะแล้วเราจะไปหาตัวหัวหน้าจากตรงไหนล่ะ นี่ครับนี่คือตัวธรรมดานี่ครับแต่ตัวหัวหน้าอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม เอา quest บอกให้ตีหัวหน้าด้วยนี่ว่ะ หลอนหลอน โอเคนะครับก็ ตีตัวหัวหน้าเลย ซึบซึบซึบนะครับแล้วก็ตีเมลา1ตัว ซึบซึบซึบ เรียบร้อยนะครับ โอเคกลับไปส่ง quest กับคุณลุงดิจิไว้ครับ ส่งเลย ครับผมเสร็จแล้วนะครับมันจะมี quest สีม่วงปรากฏมาแต่ในแผนที่เนี่ยเราดูไม่ได้ครับ ใช้ความจำเอา <laughs> นะครับก็วิ่งออกแยกนี้มานะครับ สำหรับใครที่ <coughs> งงเรื่องทางนะครับก็ให้ดู จาก ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้พี่พยายามจะทำให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนใครที่ อยากรู้นะครับ แนวทางการเก็บเลเวลว่าเก็บเลเวลยังไงให้ไวนะครับ ก็บอกเลยว่า 1 ตัวนะครับ ใช้เวลาเก็บประมาณ 3 ชั่วโมงจาก 1 ถึง 130 นะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่ง quest เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จบครับ ตอนนี้เราจบ quest ของ map นี้แล้วนะครับ แต่สังเกตว่าพี่ยังเหลือ quest รองอยู่นิดหน่อยนะครับ ถามว่าจะทำไหมเฮ้อ นะครับ เราก็จะมาคุยกับอากูมอนนะครับ รับ quest จากอากูมอนครับ แล้วก็คุยกับกาบูมอน แล้วก็ warp เลย Map not open นะครับ วิธีแก้ครับเหมือนเดิม รอครับ นับ 1001 1002 1003 1004 1005 แล้วกดครับ น่ะ ไปได้เฉย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การสอนผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับว่าเล่นยังไงเกมนี้ quest ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า เราอยากจะทำหรือไม่อยากทำนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแลกก่อนนะครับ แลกเป็นน้อง ปีโอมอนละกัน เพราะว่าปีโอมอนร่างสีตีเร็วนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดมาเลยนะครับ เราก็จะได้น้ำ save ไฟล์ tamer อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้เลย ใช้มันเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเซิร์ฟ BB เลยนะครับ ส่วนสำหรับใน part นี้นะครับ ก็จะมาแนะนำ วิธีการ สร้างตัวละครนะครับ อะไรแค่พอหอมปากหอมคอนะครับ ให้รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เขามีอะไรแจกเราบ้าง นะครับ เท่านั้นพอ นะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อย มาในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะทำคลิปเป็น สอนเก็บเวลนะครับ ตั้งแต่เลเวล1แบบไม่มีของ ไปจนถึงเลเวล130 เลยนะครับ ดูว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกล่าวขอบคุณนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ